สินเชื่อเสริมพลังฐานรากรอบ 2 พัฒนามากขึ้นนะครับ อัปเดตมากขึ้น กู้นะครับ เข้าถึงมากขึ้น แต่อย่าลืมว่ารีบนะครับ พยายามทำและอนุมัติไวนะครับ คือสมัครเสร็จรู้เลยนะครับ ภายใน 5 นาที ฉะนั้นรีบสมัครนะครับ ถ้าสมัครมาทีหลัง ดูวันที่ด้วยที่ลงในคลิปนี้ ถ้ามาสมัครทีหลังแล้วบอกไม่ได้ อย่าหาว่า กู้ไม่ผ่าน สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันว่า สินเชื่อเสริมพลังฐานรากรอบ 2 สมัครยังไง พร้อมเงื่อนไขใต้โพสต์นี้ เดี๋ยวเราไปรับชมหลัง นี่ก็คือช่อง The Mustard Seed Channel นะครับ วันนี้อัปเดตนิดหน่อยนะครับ แทรกรายการเนื่องจากตอนเช้านะครับ ของวันจันทร์ถึงวันเสาร์เนี่ยมันจะเป็นข่าวนะครับ แล้วเผอิญเราทำแอปพลิเคชันไปแล้วนะในวันจันทร์นะครับ ซึ่งเป็น เรื่องเกี่ยวกับการAdSense นะครับ เกี่ยวกับการกรอกบัญชีธนาคารต่างๆ สามารถไปดูคลิปได้ที่แล้วนะครับ เพื่อจะสามารถที่จะสร้างรายได้ YouTube ได้ แต่วันนี้นะครับจะมาสอน เรื่องเกี่ยวกับสินเชื่อนะครับ เสริมพลังฐานรากรอบ 2 โดยแอปพลิเคชันของ ธนาคารออมสินนะครับ MyMo นะ มีขั้นตอนอย่างไรบ้าง ฉะนั้น วันนี้นะครับจะไม่มาพูดถึงเรื่องเงื่อนไขนะครับของการสมัคร จะอยู่ใต้โพสต์นะครับ ใต้คลิปเนี่ยนะครับ เงื่อนไขเป็นยังไง สามารถลงไปอ่านได้เลยนะครับใต้ชี้นะครับ ใต้คลิปไปอ่านได้นะครับ ถ้าได้ไม่ได้ยังไง สมัครก่อนนะครับ ดูเงื่อนไขก่อนและค่อยสมัคร ผมไม่พูดมากนะครับ เพราะมันยาวมากนะ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ แต่อาจจะมีรายละเอียดหยุมหยิม หรือรัดกุมสักนิดหน่อยก็ไปอ่านกันก่อนนะครับ มาต่อมานะครับ หน้าแรกนะครับ เข้าไปแอปพลิเคชันนะครับ MyMo นะครับ ของออมสิน โหลดมาเลยนะครับ ไม่สอนโหลดแล้วนะครับ พอกดเสร็จนะครับ ให้เข้ารหัสนะครับ ทำตามกระบวนการขั้นตอนเลย กดรหัสนะครับ 6 ตัว นะครับ กดเสร็จเราก็จะมาอยู่หน้าของ MyMo นะครับ สำหรับผมเนี่ยมันจะมีอยู่ 5 ฟังก์ชันนะ สินเชื่อเสริมพลังฐานราก MyMo Pay ตรวจสอบการรับบัญชีนะครับ แล้วข้อความที่ยังไม่ได้รับบัญชีฝากเพื่อเรียกนะ ถ้าไม่มีฟังก์ชันที่เป็นมือรูปหัวใจเนี่ย นะครับใครที่โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้มาแล้วนะครับของ MyMo มาแล้ว ให้กดอัปเดตก่อน เมื่อกดอัปเดตนะครับปุ่มนี้จะขึ้นมา หลังจากนั้นนะครับก็กดเข้าไป นะครับมันก็จะมีคำว่าสินเชื่อสำหรับนะครับให้เลือกตามฟังก์ชันนะครับเลือกตามรูปเลยมีรายได้ประจำพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบอาชีพอิสระนะครับ ผมก็เป็นตัวอย่างที่2เสร็จแล้วกดสมัครนะครับ สมัครเสร็จนะครับมันจะมีเรื่องของเงื่อนไขนะครับข้างบนมันจะขึ้นว่าโควิด -19 นะครับมันจะมีวงเงินกู้สูงสุดเนี่ยไม่เกิน 50,000 บาทก็คือว่าเราจะสมัครเราก็ได้เงินไม่เกิน 50,000 บาทนะครับแล้วมีบางเงื่อนไขที่มันได้เงิน 10,000 บาทก็เราต้องไปดูกันนะครับระยะเวลาการผ่อนสูงสุดไม่เกิน3ปีนะครับอัตราดอกเบี้ย 0.5% ต่อเดือนนะครับ 0.35 นะครับ หลักประกันคือไม่ต้องมีหลักประกันการชำระหนี้คือ ปลอดการชำระหนี้6งวดแรกนะครับเงินต้นบวกดอกเบี้ย กดสมัครเข้าไปในปุ่มที่3นะครับดูหลังบัตรประชาชนกรอกตามนั้นนะครับ ตามหลังบัตรประชาชนเสร็จ กรอกเสร็จนะครับมันจะขึ้นตามนั้นนะครับและเราให้เรากดถัดไปนะครับ และต่อมานะครับจะเป็นการกรอกรายละเอียดเกี่ยวกับ ข้อมูลส่วนตัวนะครับกรอกตามความจริงนะครับที่อยู่อาชีพนะครับสถานที่ทำงานเบอร์โทรศัพท์มือถืออีเมลนะครับเสร็จแล้วกดปุ่มถัดไปนะครับ เราก็ตรวจสอบข้อมูลสินเชื่อว่าถูกต้องและกดถัดไปนะครับ จำนวนเงินกู้นะครับให้ปรับตามนั้นได้เลยนะครับมันจะมีไอ้แท็บนะครับขีดได้นะครับก็ของผมก็ 50,000 บาทเลยนะครับและมันจะมีรายละเอียดของงวดให้อยู่ที่ว่าเรารับไหวหรือเปล่าว่าเราจะต้องจ่ายกี่งวดนะครับวิธีการชำระเงินตัดบัญชีอัตโนมัตินะครับก็คือว่าเราเนี่ย เอาเงินเนี่ยใส่เข้าไปในบัญชีนะครับแล้วบัญชีมันจะตัด ไอ้ตัวเนี้ยนะครับมันจะเตือนใน SMS ก่อนนะครับว่าจะตัดบัญชีเดือนหนึ่งเท่าไหร่เราต้องจ่ายเขาเท่าไหร่ ฉะนั้น ถ้าโทรศัพท์ใครเก่านะครับเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ และโทรศัพท์เรารู้ว่าโทรศัพท์เราช้าเปลี่ยนนะครับเพราะว่ามันจะได้มีการแจ้งเตือน SMS นะครับ อย่างถูกต้องนะครับทำให้เรารู้ทันท่วงทีบางทีเราช้าเราก็โดนปรับนะครับตรงนี้ เงินบัญชีถูกไหมนะครับเราก็เช็คเลยนะครับ แสดงเงินนะครับ เราก็กดใช่ไหมครับแล้วเสร็จแล้วเราก็กดถัดไปนะครับ และคราวนี้มันก็จะมีเงื่อนไขก่อนนะครับให้เราอ่านให้หมดนะครับ กดเครื่องหมายติ๊กถูกนะครับและกดยอมรับนะครับ แล้วมันจะขึ้นคำว่าความยินยอมในการเปิดเผยข้อมูลโดยวิธีการผ่อนชำระ ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็หากดยินยอมนะครับ เสร็จแล้วก็พอกดยินยอมนะครับมันจะให้ยืนยันอีกครั้งกดยืนยันนะครับเช็คดูให้ดีนะครับพอยืนยันเสร็จนะครับ SMS สำคัญนะครับอยู่ที่เครือข่ายโทรศัพท์และมือถือของท่านด้วยนะครับ OTP จะขึ้นมาภายใน2นาทีนะครับรับรหัส OTP ซะนะ กรอกไปตามนั้นนะครับแล้วก็กรุณากรอกรหัส OTP นะครับก็กรอกไปและก็กดยืนยันนะครับ ต่อมานะครับมันเป็นหน้าของความยินยอมในการเปิดเผยข้อมูลโดยผ่านระบบอินเทอร์เน็ตตัวเนี้ยมันจะทำให้เราเนี่ยผ่านการ ส่งเงื่อนไขเนี่ยรวดเร็วขึ้นนะครับให้กดตัวสี่เหลี่ยมแล้วเครื่องหมายชี้ด้านบนนะครับมุมขวามือนะครับ พอกดเสร็จนะครับก็สามารถที่จะเซฟข้อมูลได้นะครับเก็บไว้ในคลังภาพได้โดยนะครับพยายามเก็บไว้นะครับแคปหน้าจอไว้นะครับถ้าเกิดขึ้นมาตรงนี้นะครับ ที่เป็นเงื่อนไขแล้ว ใบเสร็จนะครับ รูปการยินยอมในการเปิดเผยข้อมูลในคลังภาพนะครับมันก็จะมีตรงนี้มาช่องทางการทำรายการ MyMo Application นะครับพอขึ้นตรงนี้กดเสร็จสิ้น เท่านี้นะครับก็เสร็จสิ้นแล้วและรอนะครับประมาณ5นาทีถึงชั่วโมงนะครับหรือถ้าเกิดมันช้านะครับเพราะกระบวนการของธนาคารมันช้าอาจจะรอเป็นวันสักวัน2วัน นะก็ได้คนละอย่างน้อยนะครับมากที่สุด 50,000 ก็ตามศรัทธานะครับตามความจริงที่สิ่งที่เราต้องการนะครับมีคนลำบากกว่าเราอีกเยอะนะครับก็แบ่งปันกันนะครับข้อมูลวันนี้นะครับเป็นประโยชน์กับท่านหรือไม่ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ฝากนะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปได้มีปัญหาอะไรนะครับโพสต์ลงมาได้คลิปได้นะครับผมจะ ทำการบอกตลอดและติดตามตลอดและอย่าลืมนะครับ ถ้ามันมีรายละเอียดมากที่ท่านผู้ชมเนี่ยไม่สามารถสมัครได้นะครับหรือว่าติดปัญหาอะไร และมันต้องใช้ การสื่อสารเรื่องภาพนะครับ ให้โพสต์ลงมาใน Facebook นะครับผมจะมี Facebook ชื่อ ทรีดูอยู่นะครับก็ ผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้นะครับกดเข้ามานะครับและมาคุยกับผมได้ สามารถมาคุยนะครับติดต่อและ อยากที่จะรู้นะครับเกี่ยวกับ การขอสินเชื่อทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับเป็นจุดเด่นของช่องเราอยู่แล้วนะครับเรื่องการขอสินเชื่อทางผ่านทางแอปพลิเคชันหรืออะไรพวกนี้นะครับเราจะติดตามตลอดเลยก็โครงการนี้เริ่มวันที่16นะครับตอนเช้าแล้วนะครับแล้วก็วันที่17ก็ จะว่ากันนะครับจริงๆก็เริ่มวันนี้นะครับแต่ส่วนตัวผมก็รอได้นะครับไม่เป็นปัญหาอะไรนะครับก็ผ่านง่ายหรือยากก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านสมัครเร็วขนาดไหนนะครับแล้วก็ตัวท่านด้วยเงื่อนไขของท่านด้วยว่าท่านผ่านกฎของ การขอ สินเชื่อหรือไม่นะครับ และก็อย่าดราม่านะครับเนื่องจากว่า ระบบนี้มันเป็นระบบของธนาคารนะครับเพราะนั้นไอแอปพลิเคชัน Dolphin เนี่ยที่ผมเคยสอนเอาไว้ก็ไปติดตามได้นะครับก็ขอสินเชื่อได้เหมือนกันอันนั้นทางกสิกรนะครับทางแอปของ เครือเซ็นทรัลนะครับก็ไปขอได้นะครับแต่ว่า ช่วงนี้จะขอยากหน่อยแต่ว่าหลังจากเดือนมกราน่าจะเริ่มเคลียร์แล้วนะครับเริ่มจะง่ายขึ้นแล้วก็ไปติดตามได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้นะครับติดต่อผมนะครับ ถามสารทุกข์สุขดิบได้เลยนะครับก็ติดตามกันนะฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe และสุดท้ายนะครับกดกระดิ่งที่จะติดตามข่าวสารนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเงินกู้เนี่ยนะครับตามตลอดนะครับผมจะตามให้ตลอดคือเรื่องนี้อาจจะลงไม่ได้เป็นเวลานะครับเหมือนกับที่ผม fix เรื่องฟุตบอลเรื่อง การเงินเรื่องอะไรพวกนี้มันจะ fix ไม่ได้บิตคอยอะไรพวกนี้ผมจะ fix ไม่ได้นะครับก็เราจะอัปเดตกันตลอดนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวนะครับที่จะ ลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ ขอตัวนะครับ ที่จะลากันไปก่อนและกราบสวัสดีครับพี่น้องและขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับและรอดไปกับโควิดด้วยกันกับช่องนี้นะครับคือ The Master Seed Channel สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดี